รองเท้าน่ารักมาก รองเท้าพี่อิงน่ารักอะ รองเท้า ไม่พี่อิงพี่อิงกินยาแก้แห้งยังไง โอเค ไปกินอะไรฮะ โอเค ฮะ ไปเลยไปเลยไปเลยค่ะ ได้ฮะบ๊ายบายครับ พี่อิงไป พี่อิงไป
เขาบอกแล้วหย่อนไปทำคอนแทค
บ้านน้องชาไลปะ น่าจะบ้านเรือ น้องชายอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ว่าเรา นั้นไลฟ์ก็ได้อ่ะ งั้นดูน้องชาแป๊บนึงก็ได้
น้องไม่ชอบกินยา
อ๋อโอเคเน็ตสะดุด
พี่หมีน้องกินยาไหม น้องไม่กินยาเอ๊ดื้อใช่ไหม
พี่ฟ้าขึ้นไปเปลี่ยนชุดค่ะ
ยามาโชว์ นั่นเลย
บ้านน้องชามายัง ถ้าบ้านน้องชามาแล้วหนูจะได้ออกไปนั่งรอพี่อิง โอ้เน็ตหนูพอมาโรงแรมนี้แล้วแบบมันไอ้นี่มากเลยอะ บ้านน้องชาไลฟ์ปะถ้าบ้านน้องชาไลฟ์เดี๋ยวหนูจะ ได้ออกไปนั่งรอพี่อิง แล้วบ้านเรือไม่ไลฟ์เหรอคะ
ถ่ายคลิปให้น้องอ่ะเออ
จบ นี่ไลฟ์อยู่ค่ะ แต่หนูเป็นบ้านพี่อิงนะ โอเคค่ะ
ข้าวต้มโกเบนเนี่ยข้าวต้มโกเบนไหมคะเนาะโกเบนไหมคะ หรือเราไปกินบะตองดี แล้วจะได้กินร้านเดียวกันก็เลยล่ะ จะไปได้ไหม
พี่ฟ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เดี๋ยวพี่ฟ้าลงมานะทุกคน บ้านน้องชาไม่ไลฟ์อ่ะก็เลยไลฟ์
ขึ้นไป
งั้นทุกคนไปดูบ้านเรือนะ เดี๋ยวรอบ้านเรือแป๊บนึงเดี๋ยวพี่บ้านเรือเขาจะไลฟ์แล้วเดี๋ยวหนูจะไปนั่งรอพี่อิงแหละ
อะไร
โอเค หนูกลับมา โอเค ทุกคนงั้นทุกคนไปดูไลฟ์น้องไปดูน้องชาไลฟ์ไลฟ์ เรือสำราญอิงหลอดนะคะ แต่หนูไปนั่งรอพี่อิงแล้วนะ bye bye ไปดูในเรือสำราญอิงหลอดนะคะ ใน TikTok ครับ ช่องหลักใช่ไหมคะ ช่องหลักครับ
เข้าไปแล้วแชร์ให้ด้วยนะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ แชร์ แชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะครับ
มีคนดูห้าสิบคนเร็วเร็วแชร์เร็ว
หนูไปแล้วฮะ หนูไปรอพี่อิงแล้ว
มันใช้แฮชแท็กอิงฟ้ามหาชนได้ยัง